3 คู่ติดดาวหน้าช่องหน้าเชียร์สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเช่นเคยกับ ไทม์แอนฟิลด์ ครับคุณผู้ชมครับกับโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนวันอาทิตย์ครับวันนี้ฟุตบอลในโปรแกรมแข่งขันครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นฟุตบอลในทัวร์นาเมนต์ทีมชาติครับฟุตบอลยูฟ่า เนชั่นส์ ลีกครับวันนี้หยิบยกมาด้วยกัน3คู่เน้นๆหน้าช่องหน้าเชียร์เช่นเคยครับคุณผู้ชมครับแต่ก่อนเราจะไปรับฟังบทวิเคราะห์ครับพี่ๆครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเปิดใจเข้ามาอยู่ในกลุ่ม VIP ของ ไทม์แอนฟิลด์ ครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนนะครับเพียงแค่เปิดแอปพลิเคชันสีเขียวครับเพิ่มเพื่อนเข้ามาครับ @tm09 ครับคุณผู้ชมครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเข้ามาแล้วรับไปเลยครับหนังสือ1เล่มครับหนังสือเกี่ยวกับราคาฟุตบอลครับคุณผู้ชมครับหรือใครอยากได้เสื้อเอาเสื้อไปครับใครอยากได้แก้วเยติเอาแก้วเยติไปครับคุณผู้ชมครับฝากไว้ด้วยครับกับกลุ่มครอบครัว VP ครับกลุ่มนำฟุตบอลชั้นนำของประเทศไทยครับคุณผู้ชมครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันที่คู่ที่1กันเลยครับกับรายการฟุตบอลยูฟ่า เนชั่นส์ ลีกกลุ่ม B ครับคุณผู้ชมวันนี้ อังกฤษนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอซ์แลนด์ครับคุณผู้ชมด้วยการเปิดตัว 1.25 นะครับบ่อน้ำอยู่ที่ 0.92 ครับคุณผู้ชมครับจากการเปิดตัวต้องการ2ประตูเพื่ออิ่มครึ่ง3ประตูเพื่ออิ่มเต็มนะครับ over score เปิดตัวมาที่ 2.5-3 ต้องการ3ประตูเพื่ออิ่มครึ่ง4ประตูเพื่ออิ่มเต็มครับคุณผู้ชมครับพูนเสมออยู่ที่ 5.76 นะครับมีโอกาสที่จะไม่จบเสมอค่อนข้างสูงมากนะครับอังกฤษกดอังกฤษชนะครับ 1.20 นะครับมีโอกาสที่อังกฤษจะชนะเลทนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับกดทางด้านของไอซ์แลนด์ชนะครับอยู่ที่ 9.22 นะฮะซึ่งเป็นไปได้ยากมากนะครับคุณผู้ชมครับเรามาดูผลงานกันหน่อยฮะ ผลงานคู่นี้ครับจากการเจอกันมา 2-5 เกมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมเอาเป็น4เกมนะขออภัยนะครับเป็นทางด้านของอังกฤษที่ได้ชัยมา2เกมเสมอกันไป2เกมครับคุณผู้ชมเกมนัดล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านของไอซ์แลนด์นะครับเป็นอังกฤษที่เอาชนะไปได้ที่2-0เกมนัดนั้นเนี่ยเปิดตัวมาที่1ช่วงตัวนะครับแต่วันนี้กลับมาเล่นในบ้านของอังกฤษครับคุณผู้ชมกับการเปิดตัวก็จะขยับขึ้นมานิดนึงนะครับมาดูผลงานของอังกฤษครับคุณผู้ชมจาก5เกมที่ผ่านมาครับในรายการนี้เนี่ยพวกเขาได้ชัยไปถึง4เกม พ่ายแพ้มาแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับทางด้านของอังกฤษถือว่าผลงานดีมากนะครับในรายการนี้นะครับนัดล่าสุดก็เอาชนะทางด้านของกรีซมาถึง3-0นะครับได้ชัยเหนือด้านของฟินแลนด์ 3-1 พ่ายแพ้ต่อด้านของกรีซนะครับในเกมหนแรกในการเจอกันนะครับ2-1นะครับแล้วก็ได้ชัยเหนือฟินแลนด์ได้ชัยเหนือด้านของไอซ์แลนด์ในเกมนัดแรกในการเจอกัน2-0นะครับส่วนด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับจาก5เกมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชม5เกมที่ผ่านมาพ่ายแพ้ไป3เกมนะครับเสมอไป2เกมวันนี้ต้องการเก็บชัยชนะนะครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วครับคุณผู้ชมครับมาดูตารางคะแนนอัปเดตกันหน่อยครับคุณผู้ชมตารางคะแนนอัปเดตตอนนี้เนี่ยก็เป็นในด้านของอังกฤษครับที่อยู่หัวกลุ่มตารางนะครับอยู่อันดับที่1ของกลุ่ม B เลยนะครับมี12คะแนนครับแข่งไปแล้ว4เกมนะครับพวกเขาแข่งไปแล้ว5เกมนะครับพวกเขาได้ชัยมา4เกมพ่ายแพ้มา1เกมแล้วก็ยังไม่เสมอใครนะครับมีอยู่12คะแนนถล่มประตูคู่แข่งไปแล้วเนี่ย11ประตูและเสียไป3นะครับในขณะที่ด้านของไอซ์แลนด์แข่ง5เกมเหมือนกันชนะไป2เกมนะครับพ่ายแพ้ไป3เกมนะครับหลังอยู่อันดับที่3มีอยู่6คะแนนนะครับเสียไปแล้ว7ประตูนะครับดูจากการเปิดตัวครับคุณผู้ชม วันนี้เนี่ยยังมองว่าอังกฤษนะครับมีตัวผู้เล่นที่ดูดีกว่านะครับในเรื่องของขุมกำลังนะครับแล้ววันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับนัดแรกที่เจอกันมานะครับก็เป็นอังกฤษนะครับที่เอาชนะไปได้ก่อนหน้านี้นะครับ2-0จากการเปิดตัวนัดนั้นเนี่ยก็ถือว่าข้ามกำแพงนะครับวันนี้จากการเปิดตัว 1.5-2 นะครับต้องการ2ประตูผมมองว่ายังไง2ประตูอังกฤษมีให้แน่นอนนะครับฉะนั้นแล้วคู่ที่1ครับไม่คิดมากนะครับวันนี้ขอวัดใจใส่อังกฤษที่ 0.5 1.5-2 นะครับสำหรับทางด้านของอังกฤษหรือใครที่อยากจะไปมองบอลโอเวอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ 2.5-3 นะครับในคู่ที่1ครับไปลุยต่อในคู่ที่2ครับคุณผู้ชมวันนี้ออสเตรียในเวลาเที่ยงคืนตรงเช่นเดียวกันกับทางด้านของอังกฤษนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของสโลวีเนียนะครับด้วยการเปิดตัว1ช่วงตัวบ่อน้ำแห้งๆอยู่ที่ 0.72 นะครับคุณผู้ชม 1-1.5 นะครับบ่อน้ำล้นๆนะครับกดทางด้านของออสเตรียชนะอยู่ที่ 1.38 นะครับซึ่งแห้งมากๆกดทางด้านของสโลวีเนียชนะอยู่ที่ 6.38 นะครับผู้เสมออยู่ที่ 4.25 นะครับ over score จากการเปิดตัวเนี่ยต้องการ2ประตู ขออภัยครับต้องการ3ประตูเพื่ออิ่มเลยนะครับสำหรับคู่นี้ <coughs> เรามาดูผลงานกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับผลงานในการเจอกันมาจาก4เกมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมก็ เสมอกันไปนะครับในเกมนัดล่าสุดนะครับที่พวกเขาเจอกันนะฮะวันนั้นเนี่ยก็เล่นในบ้านของสโลวาเนียนะครับ1-1นะครับที่เหลือก็เป็นออสเตรียครับที่ทำได้ดีกว่านะครับได้ชัยมา 1-0 ได้ชัย 1-0 และได้ชัย 3-0 นะครับตามลำดับนะครับส่วนทางด้านของผลงานของออสเตรียจาก5เกมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมพวกเขาได้ชัยมา3เกมติดต่อกันนะครับหลุดพ่ายแพ้ไป1และเสมอไป1นะครับในทัวร์นาเมนต์นี้จาก5เกมที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาเนี่ยเพิ่งหลุดพ่ายแพ้ไปแค่เกมเดียวคือนัดที่พวกเขาไปเยือนในหน้าของนอร์เวย์นะครับที่เหลือก็ได้ชัยเหนือคาซัคสถาน 2-0 ได้ชัยเหนือหน้าของนอร์เวย์นะครับ 5-1 และได้ชัยเหนือหน้าของคาซัคสถาน 4-0 จะเห็นได้ว่าเมื่อไหร่ที่ออสเตรียเล่นในบ้านครับคุณผู้ชม มักจะทำผลงานได้ดีนะครับมักจะทำผลงานได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในรายการไหนก็ตามนะครับส่วนทางด้านของทีมผู้มาเยือนครับคุณผู้ชมจาก5เกมที่ผ่านมาสโลเนียนะครับจาก5เกมที่ผ่านมาพวกเขาได้ชัยมา2เกมนะครับพ่ายแพ้ไป2เกมและเสมอมา1เกมเรียกได้ว่าครบรถเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของสโลเนียก็ยังถือว่าสโลเนียเนี่ย ยังไว้ใจไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือไม่ว่าจะเป็นเกมเยือนนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าดูจากตรงนี้เนี่ยเล่นในบ้านนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้ต่อทางด้านของนอร์เวย์มานะครับถึง4-1นะครับได้ชัยเหนือคาซัคสถานนะครับ 1-0 ได้ชัยเหนือด้านของ คาซัคสถานอีก1เกมนะก็ถือว่าไปกลับเนี่ยได้ชัยเหนือคาซัคสถานมาหมดเลยนะครับที่เหลือเนี่ยก็เป็นการเสมอกับพ่ายแพ้มานะครับสำหรับทางด้านของสโลวาเนียนะครับมาดูผลตารางคะแนนตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับออสเตรียเนี่ยอยู่อันดับ1ของกลุ่มนะครับมีอยู่10คะแนนนะครับแข่งไปแล้ว5เกมชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับถลุงประตูคู่แข่งไปแล้วเนี่ย13ประตูถือว่าออสเตรียครับขออภัยนะฮะยิงประตูคู่แข่งได้เยอะมากนะครับสำหรับรายการนี้นะฮะที่ผ่านมานะครับแต่ก็ เสียไป 4 ประตูก็ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับทางด้านของสโลวาเนียเองเนี่ยนะครับแข่งไปแล้ว 5 เกมนะครับได้ชัยมา 2 เสมอไป 1 และพ่ายแพ้ไป 2 เกมนะครับพวกเขาเนี่ยเสียไปแล้วถึง 8 ประตูนะครับมีอยู่ 7 คะแนนครับตอนนี้นะฮะ วันนี้เนี่ยข้อแม้ของออสเตรียครับต้องการ 1 ประตูนะครับคุณผู้ชมเพื่ออิ่ม ต้องการ 1 ประตูเพื่อยกนะครับ2ประตูเพื่ออิ่มเต็มนะครับแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยออสเตรเลียเนี่ยมี ความได้เปรียบในการได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็เจอกันมาเนี่ยผลงานของออสเตรียเนี่ยดูดีกว่าขุมกำลังดีกว่านะครับมองว่าในคู่ที่ 2 ให้เลือกเชียร์ที่ทางด้านของออสเตรียครับติดดาวปิดท้ายครับคุณผู้ชมเป็นคู่ไหนไปไม่ได้นะครับนอกจากคู่ของอิตาลีครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของฝรั่งเศสครับคุณผู้ชมด้วยการเปิดตัวเสมอไหนเสมอกันนะครับบ่อน้ำเนี่ยมันเหลื่อมๆไปทางด้านของอิตาลีเยอะกว่าเล็กน้อยนะครับ 0.99 นะฮะอยู่ทางด้านของฝรั่งเศสอยู่ที่ 0.91 นะครับ over score เปิดตัวมาที่ 2-2.5 นะครับ 2.5 น้ำล้นๆนะครับพูนเสมออยู่ที่ 3.17 มีโอกาสจบเสมอเยอะมากนะครับแล้วก็กดทางด้านของอิตาลีชนะเนี่ยอยู่ที่ 2.54 นะครับกดทางด้านของฝรั่งเศสชนะอยู่ที่ 2.45 นะครับส่วนด้านของผลงานครับคุณผู้ชมจากการเจอกันมาจาก 5 เกมที่ผ่านมานะครับของคู่นี้ ก็เป็นทางด้านของฝรั่งเศสนะครับที่ทำได้ดีกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับ5 เกมที่ผ่านมาเนี่ยฝรั่งเศสได้ชัย 3 อิตาลีได้ชัย 2 นะครับนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นฝรั่งเศสที่พ่ายแพ้คาบ้านเลยนะครับถึง3-1นะครับเป็นอิตาลีที่เอาชนะไปได้ในเกมนัดแรกในการเจอกันมานะครับผลงานของเจ้าบ้านครับจาก 5 เกมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมได้ชัยมา 4 เกมเสมอไป 1 เกมนะครับยังไม่แพ้ให้กับใครได้ชัยเหนือเบลเยียมได้ชัยเหนือ อิสราเอลนะครับเสมอกับเบลเยียมแล้วก็ได้ชัยเหนือด้านของอิสราเอลได้ชัยเหนือฝรั่งเศสวันนี้จะกลับมาเจอกับฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับผลงานของฝรั่งเศสครับคุณผู้ชมนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งเสมอกันด้านของอิสราเอลแบบว่าช็อกโลกเหมือนกันนะครับเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ย ก่อนเกมเนี่ยเขาดูว่าฝรั่งเศสเนี่ยเหนือกว่าเยอะนะครับเป็นต่อหลายขุมเลยนะครับแต่ว่าจบเกมเนี่ยฝรั่งเศสทำได้ดีที่สุดแค่เสมอกันนั้นของอิสราเอล0-0ในเกมนัดนั้นไม่มีคีเลียนเอ็มบัปเป้ด้วยซึ่งส่งผลกระทบค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้พวกเขาได้ชัยมา3เกมนะครับแล้วก็พ่ายแพ้ อย่างที่บอกไปข้างต้นครับคุณผู้ชมพ่ายแพ้ต่ออิตาลีนะครับ1-3นะครับส่วนทางด้านของตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยนะครับก็เป็นทางด้านของอิตาลีที่อยู่ หัวกลุ่มตารางนะครับอยู่อันดับ1นะมี13คะแนนฝรั่งเศสมีอยู่10คะแนนนะครับชื่อชั้นนะครับแล้วก็ขุมกำลังไม่ต่างกันครับคุณผู้ชมครับขุมกำลังไม่ต่างกันวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าวัดกันด้วยเทคนิคล้วนๆครับคุณผู้ชมครับ ยังคงมองว่าวันนี้อิตาลีเนี่ยมีความได้เปรียบในการได้เล่นในรังครับคุณผู้ชมแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ย ไม่มีคิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยนะครับบิ๊กแมตช์นะครับในค่ำคืนนี้คู่สุดท้ายสำหรับคู่ติดดาวเนี่ยครับผมขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งของอิตาลีครับมองว่าอิตาลีไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ3ตัวติดดาวหน้าช่องหน้าเชียร์ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ครับคุณผู้ชมครับมีอะไรกันบ้างเรามาทบทวนกันอีกสักหนึ่งครั้งครับคุณผู้ชมคู่ที่1ครับให้ติดดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านของอังกฤษครับวันนี้มองแล้วมี2มี3ประตูครับคู่ที่2ครับคุณผู้ชมครับให้ติดดาวไปเชียร์ทางด้านของออสเตรียครับวันนี้ดูแล้วออสเตรียเก็บ3แต้มได้แน่นอนครับไปลุ้นอิ่มเต็มกันครับส่วนในคู่ที่3ครับคุณผู้ชมครับอิตาลีครับวันนี้บิ๊กแมตช์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฝรั่งเศสครับคุณผู้ชมครับดูแล้วเนี่ยนะครับฝรั่งเศสดูดีกว่าอยู่เล็กน้อยครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าการที่ขาดคิเลียนเอ็มบัปเป้ไปเนี่ยมองว่าส่งผลกระทบต่อทีมแน่นอนครับฉะนั้นแล้ววันนี้ครับความได้เปรียบอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างอิตาลีครับคุณผู้ชมครับเลือกเชียร์ไปทางฝั่งของอิตาลีติดดาวในคู่ที่3ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ3ตัวติดดาวหน้าช่องหน้าเชียร์ที่ไทม์แอนฟิลด์หยิบยกขึ้นมาฝากพี่ๆประจำค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับส่วนใครที่อยากจะตามตัวติดดาวตัวเน้นตัววีตัวอื่นครับคุณผู้ชมครับเรียนเชิญในกลุ่มครอบครัว VP ของ ไทม์แอนฟิลด์ ครับรวมไปถึงฟุตบอลสดๆเราคัดเราจัดกันด้วยสถิติด้วยตัวเลขครับคุณผู้ชมครับติดตามไปต่อในกลุ่มครอบครัว VP ของ ไทม์แอนฟิลด์ สำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับขอให้ทุกท่านโชคดีและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ